คุณตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณทำกับฉันแบบนี้ แล้วยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
ผมทำอะไร
คุณวางยาฉัน
คุณเอาอะไรมาพูด ผมน่ะเหรอวางยาคุณ คุณนั่นแหละดื่มเข้าไปเยอะ คุณก็ต้องเมาเป็นธรรมดาสิ
ไม่จริงอ่ะคุณฉวยโอกาสฉัน
นี่ เรื่องแบบนี้มันก็พูดยากนะ คุณมาที่ห้องของผม ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณจะมาโทษผมเหรอ
คุณนี่ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยนะ
แล้วคุณเป็นสุภาพสตรีงั้นสิ เฮ้ยคุณพระพลา นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะคุณ
ฉันบอกให้ไป
นี่แทนที่คุณจะมาเสียมูดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ คุณเอาเวลาไปคิดดีกว่าไหมว่าคุณจะได้ผลประโยชน์อะไรจากผมบ้าง
เหรอ นี่ยังกล้ามาคุยเรื่องงานอยู่อีกเหรอ
ทำไม นี่คุณจะไม่ทำงานกับผมเหรอ
อย่าว่าทำงานกับคุณเลย ต่อให้ฉันหายใจร่วมกับสวะอย่างคุณนะ ฉันยังสะอิดสะเอียนเลยอะ ลงไป
ดัดจริต ทำเป็นไม่เคย
อย่านะปล่อย ปล่อย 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 ปล่อยฉันปล่อย ร่างกายเนี้ยมันก็ร่างกายของหนู การที่หนูจะไปมีอะไรกับใครเนี่ยมันไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครทั้งนั้นนะคะ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะว่าทำไมแม่ต้องเดือดร้อนด้วยอ่ะ
ผู้หญิงใจง่าย ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาอยากเลือกหรอกอยาก
แล้วคุณต้องยอมแลกคุณค่ากับตัวเองกับแค่เรื่องงานเหรอ และคุณเคยคิดบ้างไหม ถ้าคุณได้งานมูลค่า100 ล้าน1,000 ล้าน แต่คุณค่าในตัวคุณไม่เหลือเลย คุณรู้ตัวบ้างไหม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณตีค่าฉันที่อะไร ที่ร่างกายฉันอย่างนั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ แล้วถ้าฉันเป็นผู้ชายล่ะ แล้วถ้าฉันทำแบบนี้ คุณจะเห็นคุณค่าฉันน้อยลงไหม
ถ้าวันหนึ่งนะ แกหมดสิทธิ์ที่จะมีผู้ชายดีๆ มาลงเอยเพราะไอ้ความคิดบ้าๆของแกในวันนี้ แกจะสำนึกถึงคำพูดของฉัน
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป